ครับ สวัสดีทุกคนที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ จะมาแนะนำนะครับ ตัว cactus อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ กำลังได้รับความนิยมนะครับที่คนไทย หรือว่าต่างประเทศเองนะครับกำลัง สะสมนะครับ หรือว่าเล่นกันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว ยิมโนด่างนะครับผมซึ่ง ที่เห็นอยู่ในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นด่างแบบ เป็นจุดนะครับด่างไม่ได้กระจายมากนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงนะครับแต่ก็น่าลุ้นนะครับน่าสะสมเหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาเป็นไม้เมล็ดนะครับ ซึ่งข้อดีของไม้เมล็ดคือ อนาคตนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งปกตินะครับสมมุติลายต้นนี้นะครับ มีด่างแค่นี้นะครับ ด่างอยู่2ภูนี้ แต่อนาคตนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะ ภูนี้หรือว่าภูนี้นะครับ2 1 2 3 4 5ภูนี้อาจจะด่างขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ คาดเดาได้นะครับแต่ ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะ ด่างนะครับอนาคตมีสิทธิ์ที่จะด่างออกมา นี่นะครับ สีค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สวยครับ นี่ครับ ต้นนี้ผมชอบร่องของเขานะครับ สีร่อง ตรงนี้นะครับ ผมว่าสวยดี นะครับ ก็วิธีการเลี้ยงนะครับเราก็สามารถนำ เลี้ยง เหมือนกับ cactus ทั่วไปนะครับโดย สิ่งที่เขาชอบก็คือแดดนะครับ น้ำนี่เขา อย่าลดให้เขาทุกวันนะครับต้องลด 2-3 วันครั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับ เนี่ยครับขึ้นอยู่กับความชื้นของกระถางเขานะครับถ้าเกิดกระถางเขายังมีความชื้นมากนะครับเราก็ไม่ควรที่จะรดน้ำนะครับ แล้วก็วิธีการ เลี้ยงนะครับก็แนะนำให้เลี้ยงแบบในโรงเรือนนะครับที่มีแดดตลอดทั้งวันนะครับ ซึ่งแดด ก็เป็นแดดที่ผ่าน ผ่านสแลนนะครับผม จะ 80 70 80 ก็ได้ครับ เปอร์เซ็นต์ของแดดที่ส่องผ่านออกมานะครับ อย่าให้เขาโดนแดดโดยตรงนะครับ เพราะว่าผิวหรือว่าต้นเขาอาจจะไหม้แดดได้นะครับผม เขาชอบแดดก็จริงนะครับ แต่ไม่ชอบแดดที่แรงจนเกินไปนะครับ มันจะส่งผลให้ผิวของเขามีปัญหาได้ นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็ท่านไหนที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับผม ทางร้านก็มีจัดจำหน่ายราคาไม่แพงนะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขายเพียงแค่นะครับ ต้นละ 250 บาทเท่านั้นนะครับ ขายเพียงแค่ต้นละ 250 บาทเท่านั้น ขนาดนะครับ 4.5 ถึง 5 เซนนะครับ 4.5 ถึง 5 เซนติเมตร นะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่ อีกไม่นานก็น่าจะให้ดอกแล้วนะครับ ขนาดนี้ นะครับ หรือบางต้นก็มีให้ดอกแล้วบ้างนะครับ หากท่านไหนสนใจก็สามารถคอมเมนต์นะครับ สอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม มีไม่เยอะครับ ใกล้จะหมดแล้ว นี่นะครับ สีสวยงามมาก ต้นนี้ก็สวย นะครับ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คนที่รักต้นไม้เหมือนกันนะครับผม ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมา ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ฝากกดติดตามนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ